มนต์กันนะครับ ก็ทุกคนนะครับสวดมนต์แผ่บุญกุศลให้กับน้าผมแล้วก็ญาติโหติโกบรรดาเพื่อนมิตรเพื่อนฝูง เพื่อนพ้องของผมที่ล่วงลับไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสวดมนต์กันนะครับ ทุกคนนะครับแผ่บุญกุศลให้ทุกดวงจิตวิญญาณแล้วก็ <coughs> ให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาบรรดาเพื่อนฝูงเพื่อนผองที่อุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเลี้ยงผมนะครับ ก็จะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็ นั่งตรงนี้ นะครับแล้วจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ มันดีไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ลูกชายไม่อยากจะถ่ายนะครับ ไปสวดมนต์กันนะครับ อ่ะห้าสิบห้าวิ บทแรกที่เราจะสวดก็คือบทชุมนุมเทวดานะครับหัวใจร้อยแปดนะครับ อาราธนาหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็บทสวดอริยพระเจ็ดสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับแล้วมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะบอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวฟังเอาก็แล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับใครที่ฟังคลิปติดตามผมก็ขอให้กด สิ่งดีๆก่อนได้ครูและยันครูอักษรไทยถูกหวยแลมเบอร์กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราจะสวดให้ฟังนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังมาตาปิโตอารัตนานังคุรุอาจาริยังอารัตนานัง พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง มาตาปิตุอารัตนานังคุรุอาจาริยังอารัตนานังสาธุ สารชังเสนังสพันตุงนนิตังปริตังนุภาโวตถารักตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาหาวิชิตาชิตังปริตังปนันตุสาเคกาเมจโลเปสิริกาตเตจันตะริเควิมานเมติเประเทจกาเม ตาลุวนาเคหาวะโตเมเคเตปมาจยันตุเตวชลาทะ วิสาเมยะขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา สลสังสเสนังสพันตุงนริตังปริตังโลภโวตถาลกตุติปริตวานเมตังสเมตังปทันตาอวิจิตาจิตังปริตังพนันตุสาเคกาเมจรุเปติกาตเทจันตะริเกวิมาเมติเประเทจกาเมตาลุวนาเคหาวัตุเมเคเตปมาชยันตุเทวาชลาทาวิสเมยะขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยมุนิวารจนันสาทาโวเมสุนันตุ